เอาเหมือน
เท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร
ฉันจอง
ซึ่งเราเพนซิลดี พันธิตาทรัพย์สิรินาราคุณพระ จำกัดครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญคุณจุฑามาศ รับรางวัลเลยนะครับ
กันครับก็เป็นซนๆก็หมายถึงว่ามีผมกับเฮียที่ซนแล้วก็มีทุกๆคนด้วยครับก็อยู่ด้วยกัน
ใช่
แล้วก็แต่ถ้ามองเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น
ใช่
Z O N Z O N ครับก็คือ
ใช่ครับ
Z only nunew หรือว่า
อ่ะพูดเองนะ <laughs> อันนี้เราพูดเอง
Z
เฮียโอ้โหเฮียจะพูดหน่อย
ก็ อ้าวอยากอ่ะเฮียพูด
<laughs>
อะไรล่ะ
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Z O N ครับผมผมก็แบบเออ C Only nunew อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักคุยกันน่ารักน่ารัก
อ่ะ แล้วก็nunew only Z ด้วยครับ
<laughs>
วันนี้ดีกว่าค่ะซนซนอะไรยังไงคะที่มาของด้อมเออ
ซนซนเป็นไงฮะ ซนซนคือชื่อด้อมของ ZeeNunew เองเพิ่งประกาศไปเมื่อวานแล้วก็เราก็ทำคลิปท่าเต้นน่ารักน่ารักแล้วก็ว่าน้องเป็นทาสแมวเราเป็นทาสหมาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พี่ออฟได้ช่วยคิดเพลงแล้วก็เราเรารู้สึกเราอยากอยากทำอะไรพิเศษที่ไม่ได้แค่ประกาศว่าเออชื่อด้อมนี้นะอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบก็สามารถเต้นแล้วก็มาแท็กหากันได้นะ